สบายดีท่านผู้ชมเนาะที่เขามาติดตามรับชมช่องน้องด้า
เอาไปเปิดเครื่องเลยแหละครับ
อหย่างคือตาเหลือกตาเขียวใส่ มาหาอหย่าง จิหล่อติ จิหล่อยังมาอยู่ให้หากใหม่คักแหน่เถอะ มาหาอยู่หากินตามแคมหวยพี่น้องเอ้ย แคมกับแคมโพดแคมโพ
สบายดีป่าลุง เมื่อยแห้งปะลุงเลยกินเงา มาแต่ดำนาเจซ้ายปะลุงเลยกะแหลนลงมาหวยหาแนวอยู่แนวกินปะลุงเลย
เพราะว่าจิหล่อมัน มันใหญ่แหละพี่น้องมันโป่งปีกถือว่าเต็มที่แหละซ้ำนี่อะเนาะ มีแต่สิลอยไข่แล้วบาดนี้ โอ้ยวิวพี่น้องเอ้ย อยู่ห้วย หัวหน้าเฮาพี่น้อง
เขาขุดเบิดแถวหมองมันเป็น
อืมเขาเป่าอันนี้จะหักใหม่
แถวมันหกก็สิแม่นเขาบ่เห็นสวยมัน เมื่อยแห้งแต่เกาคุดที่หลอกกับสิไว้อยู่ปะลุงเลย
นี่พ่อที่ตกนะ
สบายดีป่ะลุงดูสองเอ้ยน้องนี่
อีดอด
มื้อนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าเข้าไปใกล้ลูก สบายดีสองเอ้ยน้องภาพมายังมื้อนี้
ฝากที่ตามช่องหนัง น้องเดือนไหนเร็วขอบคุณหลวงหน่อย
<laughs> ได้สบายดีป่ะลุงก่อน
สวัสดีป่าลุงก่อน
บ่ <laughs> บ่บ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แล้วมื้อนี้ สังเกตจุกพี่น้องเอ้ยฮู้เลยว่าอยู่น้ำไผพี่น้องเอ้ย จบเนาะ มีจุกแนวนี้
อยู่น้ำพอหัวกันยังบัดซอง อืมน้องเดือนหายแห้งรีบปะลุงเลยยางกิน
พี่น้อง ไป ปุ้ย เห็ดตกอันนี้ลงได้นี่เคยสิถ่ายลง TikTok นี่ เห็ดง่ายล้างลงหวยด้วยนี่
ตาย
สิถ่ายลง TikTok เลย
โอ้ยติ๊กตอกอันนี้
<laughs>
นะเจ้านะ
เจ้าวิวแสนบ่จัก เนาะพี่น้อง
เออเขาจะขึ้นต้นใหม่โดดลงมาวิวเขาจะว่าดีประจัด
เอาวิวแสนลงมาดูนี่ตกลงไปกับบ่เจ็บเด้อเฮ้ยนี่น้ำนี่ <laughs> สองเอ้ยน้องพาเลาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเลาะ ช้อปปอกช้อปปิ้งคือหมู่ดอกพี่น้องเอ้ยเลาะหากิน อืม ไอ้หน้าเฮาที่ดำแล้วไปแล้วก็ยังให้หนึ่งพี่น้องว่าแล้วแล้วก็ยังบ่แล้วนั่นนี่ให้เลี้ยวนี่ก็แต่ก็บ่ได้ดำเอาพี่น้องเอ้ยน้ำท่วม
มันดูเหือข่อย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วประมาณหาหกโต
ถ้าแม่เพิ่นนะ หาเห็ด
เบิ่ง เออสบายดีพี่น้อง มาแต่ด้านหน้าแล้วตับ กระตูบ ก้มลายบ่ยังวะ
โอ้พี่น้อง
ไปด้านหน้า
คันสิดูดออกแต่อันน้องนี่ก็มันบ่ไหวพี่น้องเอ้ยเบิดน้ำมันหาลิตรจักสิบกหรือบ่แล้วก็ยาพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาแต่ให้มันเอาได้ให้ใน
น้องเดือน
ปกติแต่ละปีก็ดำก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย ดำก่อน มามื้อนี้หาเลาะหาอยู่หากินก็เห็นแต่ร่องรอยกันก้น ตั้งแต่เฮิงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็บางไปนำเลยเนาะ จิโร่จิได้ก็ได้ ควยได้หลอดหูหลอดตาล้วนมาทั้งใหม่มาแต่ให้หน้า จังได้กินมันจังเห็นมันพี่น้องเอ้ย แล้วก็ในหากไม้คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
หายากกว่าที่โลกอะ
แต่ก็บ่ได้ห่วงดอกพี่น้องเอ้ยในหน้ากันเนาะเพราะว่า มันอันน่ะพี่น้องเอ้ยไปก็หาอยู่หากินคือกัน
ไปมาคุดไปลงเลย มันอยู่ทางไปทางมาเนาะ
แม่นมันแปลนเขาเจ้าก็มาหาเลาะขุดแถวแคมหัวชนะเฮาแคมหัวพี่น้องเอ้ย มันก็ หน่อไม้หัวมันแน่ มันคือหน่อไม้ไผบ้านนี่ก็ยามนี่พ่อบ้านเพิ่นก็ประกาศบ่ให้เอาของกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายามแล้งนี่ก็เอาได้ว่ายามหน่อไม้มันอึดนะพี่น้อง แต่ว่ายามหนานี่ก็ หน่อไม้นี่ก็
มาแพงแม่
ถือว่ามีพอได้กินก็บ่ได้ให้เอาของกันเพราะไม้ไผบ้านพี่น้องเพราะเอาไว้เฮ็ดไม้ตอกเขาเนาะ อุ้ยอิหยังน่ะลูกเราเห็นหยังน่ะ บ่งบ่น่ะ
ลุกลุกลุก
อุ้ย น้องด้าน่ะมานำพี่น้องเอ้ย
แพงแม่เอา
อืม
ยะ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 
หากระตื่นแต่นอนก็ เอามานำเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไดดำนาเจมื้อนี้
บ่ได้ดำโลกะ
โลกาเบิดมื้อ
โลกะเบิดมือ
เดี๋ยวจักเดี๋ยวจักร้อย
สังเกตมือขอยเป็นหมุนเบิด
เดี๋ยวจักร้อยบัดนี้
ข่อยได้กะหาสิบมัด
อืม
ซาโพซีก็ได้หาสิบมัด
โหดเนาะ เออ
เท่านั้นแหละ
มื้ออื่นนี่ดำนาร้อยมัดเลยเนาะ
ไปมื้อเช้านี้ เจซ้ายเพิ่นบ่อยู่เพิ่นพาน้องพินไปหาหมอ โอ้ยแม่ล้าลงไปเลยแม่
มาชมมา นำบรรยากาศภาพตอนค่ำหัวค่ำพี่น้องเอ้ยภาพมาสิบ่ขัดบ่สัตว์บ่คมพี่น้องเอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยเนาะ
สบายดีเธอหนึ่งปะลุงเปิดภาพมาบัดนี้เป็นกินข้าวแรงปะลุงเลยหลังจากมาตะกุดกิโล เมนูกะมีขั่วจีหล่อปะลุงเลย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้เป็นปิ้งเฮ็ด อันนี้ก็เครื่องหนึ่งเป็นป่นเฮ็ดปะลุงเลยเครื่องหนึ่งเป็นแจ่วใส่ถ้วยเดียวกัน
ไปดีบ่าว
อืม ไม่อยากให้บอกเนาะยังไงเนาะ คือหาน้ำนองด่าเด้อ เอาดู
มันหาพร้อมหนากัน ถูก
กินข้าวแรงปะลุงเลยมื้อโลกกับเมนูมันบ้าน
ห่อผักกระโดน
กับข้าวบ้านๆบ่รู้บ่ลาเนาะปะลุงกินพอนอนหลับ
ทำนี่ก็คือว่ารู้เลยนะ
ทำมันก็แซ่บปะลุงเลย
ดัด ดัดเล่นนะ
เริ่มเขาเนาะ
นี่คือปิ้งเห็ด
มาแม่ เจ้า
อืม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  นี่นี่
ที่จริงอ่ะน้องดาน่ะกินแล้วได้ปะลุงเลย
อืม อยากอีก
จีก็จีให้นั่งกิน
กินกับแม่อยากแม่กินเพิ่นบ่บ่กิน จะกินแต่ดอก
แต่บ้างปะลุงก็ลูก
ยุ่งบ่จักเห็นแป๊บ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 อยู่ข้างหลัง
เด็ดบ้าง
อืม
ให้ให้ป่นเห็ด
ปล่อยละ
เจ้ากับป่นเป็นเนาะ
อืมเพิ่นเบิ่งตัวเอง น้องด้ามันยังอะนะลูก น้องด้าเอ้ย
อื มน้ำออกมาปลาลูกเห็นสีไทยเลย
อืม
ตรงลาบ้านอำนาจ
นั่นนั่นนั่นไปอีกแล้ว
เฮ้ยอาจจะพ้น เหรอ ตาก็ที่เหลื่อมนะ เรื่องเรื่องใส่สุดท้ายที่ลอย อืมอืมอืม
อยากจะเห็นบ่ลูก
นั่งลงลูก อืม
ก็ป่วนปะลุงเอ้ย
เอาอีกบ่ มา
บ่เอาบ่เอา ยำไหมบ้าง
อืม อืม เออ ฝนมากินแล้วกันแหละ
ต่อยกูเป็นหนักมวย
ดื้อเกิดอัน อันหายดีแน่ แต่ก่อนคือจังบ่ดื้อปานใด
ช่วงนางบ่สบายนะเอาใจนางหลายปะลุงเอ้ย
ไอ้บ่
คือผ่านกล้องลูก เงินท้องหายลูก เอาเสียงลงหนึ่งเดือน
ยากกับย่างไปย่างมาอยู่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
น้องเดือนเสียงลงไหนลูก น้องเดือน
อืม
หลานหน่อย ให้ดื้อลูก กินมาเลย ให้ดื้อลูก ด่าดื้อบ่ มีเพลงก็เต้นเลย
ไปกินเหรอ
ร้องเพลงน้ำติ
อืม อ่ะโอ้ย กินได้จะเป็นหยำหัวจีหรอ
แถวเต็มปากเลยเด้ หยุดก่อน อ่ะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยน้องด้าซอแห้งพี่น้อง
ลาละปะลุงผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยปะลุงเบิดสุขุสุขคนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี
ว่า
สบายดี